เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย อายุการเก็บเกี่ยวเขาก็แค่หกสิบวัน ไม่เกินเจ็ดสิบวัน เราก็ได้ตังค์แล้ว ฝักเขาใหญ่แต่แกนเขาจะเล็ก รสชาติดีแล้วหวานอร่อย เวลาต้มออกมาแล้วสีจะสวย แค่ออกมาเป็นต้นก็มีเจ้าของแล้ว พอเห็นฝักคนก็จองหมดแล้วพ่อค้าจองไปหมดแล้ว ต้นหนึ่งมีหนึ่งฝัก แต่เขาฝักใหญ่สองฝักโลโถเฉลี่ยเลยไร่หนึ่งอะอย่างไม่ได้แล้วประมาณหมื่นห้าพัน รายได้ดีนะ ผลผลิตที่ออกมามันก็ได้ราคาสูงอยู่ ก็ได้ผลผลิตที่ดีอยู่ ชื่อวาสนาทรัพย์เจริญ อยู่ตำบลตะเคียนเลื่อน จังหวัดนครสวรรค์ ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว ปลูกข้าวโพดหวาน ส่งโรงงาน ส่งแม่ค้าขายปลีกทั่วไป เดิมเลยคือปลูกกล้วยไข่ กล้วยไข่อ่ะคือปีหนึ่งนะแปดเดือนถึงสิบเดือนกว่าเราจะได้ตังค์แล้วลงทุนสูง ก็เลยหันเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพด มันเป็นพืชอายุน้อย แล้วก็ใช้น้ำไม่เยอะ เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย อายุการเก็บเกี่ยวเขาก็แค่หกสิบวัน ไม่เกินเจ็ดสิบวัน เราก็ได้ตังค์แล้ว เพราะเนื้อที่ที่ทำก็อยู่ประมาณตกยี่สิบไร่ ก็แบ่งเป็นข้าวโพดโรงงานถ้าสิบไร่ อีกสิบไร่เราก็แบ่งเป็นข้าวโพดขายตามท้องตลาด ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดหวานบ้าง ปลูกสลับกันไป พอดีมีเซลล์สอนแดงมาแนะนำอยู่พันหนึ่งคือเหนียวหวานทับทิม ก็ลองปลูกดู ลองปลูกตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน พอเห็นผลผลิตแล้วก็รู้สึกพอใจ ลำต้นเขาไม่สูงมาก คือไม่เสี่ยงกับลม ฝักเขาอะถ้าโดยเฉลี่ยเลยได้สองฝักโล ที่เรามองดูนะ ถ้าถ้าถ้ามองด้วยสายตาก็คือฝักและก็สี สีเขาจะสวย แต่พอเราเราไปต้มแล้วไปชิมแล้วได้รสชาติหวานแล้วก็กรอบ อันนี้เราก็เลยว่าเออนะแม่ค้าลองมาดูที่นี่พันธุ์นี้เป็นคือพันธุ์ใหม่ของสอนแดงเขานะเหนียวหวานทับทิมเนี่ย ลองมาเอาซื้อไปว่าดูที่ว่าเป็นยังไง ทีนี้ลองต้มให้แม่ค้าชิมแม่ค้าเขาก็บอกว่าเอออร่อยดี แล้วเขาเอาไปขาย แล้วเขาบอกเออพันธุ์นี้ดีนะ หวานกรอบเวลาต้มออกมาแล้วสีจะสวย ฝักเขาใหญ่แต่แกนเขาจะเล็ก แล้วเคี้ยวไปแล้วมันไม่ติดฟันอ่ะมันจะเหนียวนุ่มอร่อย แล้วผลผลิตที่ได้อ่ะโดยรวมแล้วดูแล้วอ่ะน้ำหนักเขาดีอ่ะสองสองฝักโล ถ้าเราปลูกประมาณสองไร่อ่ะมันก็น่าจะโดยรวมผลผลิตก็น่าจะได้เยอะอยู่ ลองปลูกดูประมาณสักสองไร่ที่ปลูกอยู่นะแต่กำลังเริ่มตัดแต่เราก็ยังคำนวณไม่ได้ว่าเราจะได้เท่าไหร่แต่เฉลี่ยดูแล้วที่ฝักโดยรวมทั้งแปลงก็คือประมาณสองฝักโล ปลูกข้าวโพดขั้นแรกมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรเปรียบเทียบกับอย่างอื่นน่ะถ้าปลูกกล้วยเมื่อก่อนนี้ปลูกกล้วยต้นทุนก็เยอะต้องไถผ่านบุกอะไรประมาณนี้ไถผ่านสามแล้วราคาก็จะสูงอะไรเงี้ยแต่เราพอปลูกข้าวโพดเราก็ไถแค่ผ่านเจ็ดราคาก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งพอไถแล้วเราก็ชักร่องแล้วก่อนปลูกเราก็โรยก้นหลุมซะหน่อยนึงใส่สูตรเสมอสูตรสิบห้าโรยก้นหลุมแล้วเราก็หยอดโดยธรรมชาติของเราเนี่ยใช้มือหยอดหยอดเองเงี้ยแล้วพอหยอดเสร็จแล้วเราก็รดน้ำกบเม็ดอีกทีเพื่อไม่ให้กระเด็นแล้วบอกเขาขึ้นมาเราก็วางสายน้ำหยดทำไมถึงวางสายน้ำหยดเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยืนรดน้ำยืนลาดใช้ระบบยืนลาดแต่ว่าต้นทุนสูงตรงที่ปุ๋ยเวลาเราใส่ด้วยมือตัวเองอ่ะมันก็จะเยอะไงผลผลิตสองไร่นี้เราก็ใส่ปุ๋ยก็เป็นลูกๆเลยเหมือนกันแต่ถ้าเรามาเปมาระบบสายน้ำหยดเนี่ยเราปล่อยไปกับน้ำอ่ะคือเขากินได้เต็มอาหารได้เต็มที่ปุ๋ยก็จะลดน้อยลงมามันก็จะประหยัดกว่าลงทุนแค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปเราก็ลงทุนน้อยระบบน้ำหยดอาจจะได้ปุ๋ยน้อยแล้วผลผลิตก็ดีพืชเขาได้กินได้เต็มที่อ่ะพอหยดไปเขาได้กินได้เลยอย่างเงี้ยความแตกต่างพันธุ์ที่เราเคยปลูกอ่ะคือมันจะสูงเวลาลมมาแล้วเขาก็จะอ่อนแอพันธุ์เนี่ยหวานทับทิมเนี่ยคือส่วนเขาจะได้เตี้ยแล้วก็รากฐานอ่ะของเขาจะแข็งแรงลำต้นเขาก็แข็งแรงรากสุ่มของเขารากของข้าวโพดนะคือถ้าความสมบูรณ์อ่ะคือเขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยรากของเขามันจะยึดเกาะจากดินใช่ไหมแล้วมันจะทำให้ลำต้นอ่ะไม่อ่อนแอครั้งที่แล้วเนี่ยพายุมาลมมาเขาก็ไม่กระทบเลยแต่พันธุ์อื่นโค่นคือรากสุ่มของเขาก็มันเหมือนแข็งแรงละมันรากมันจะเยอะมันจะเหมือนทำให้ต้านทานลมได้ดีเวลาลมมาเขาก็จะไม่ค่อยไม่โอนเอ็นเพราะว่าความสูงของเขาก็อยู่ในระดับที่ที่ประมาณไงอันนี้คือลำต้นเขาแล้วดูรากเขานี่ความแข็งแรงอะเมื่อรุ่นที่พายุมาครั้งที่แล้วไม่กระทบอะไรเลยแต่พันธุ์อื่นก็ยังมีโค่นบ้างแต่พันธุ์นี้ไม่ไม่เนี่ยลองดูได้นะเนี่ยเนี่ยเขาก็ได้แต่อย่างเงี้ยแต่ความแข็งแรงของของรากเขาอะแทบทุกต้นเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้รากโค่นไม่ไม่ไม่นั่นความแข็งแรงเขาแข็งแรงมากความสูงเนี่ยเขาไม่สูงมากแล้วลมมาก็ฝักใหญ่นะแต่ว่าเขาความสูงเขาถ้าเกิดมันสูงมากไปเขาก็จะโอนเอ็นไงแต่ทีนี้น้ำหนักเขาได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กระทบอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าลำต้นเขาแข็งแรงรากยึดของเขาดีมากเลยปัญหาที่เจอก็คือทั่วไปก็คือข้าวโพดหนอนจะเจอกันทั้งประเทศไม่ได้มีแค่แปลงเราแปลงเดียวบางปีก็น้อยบางปีก็เยอะถ้าเยอะเราก็จะฉีดยากันหนอนเนาะก็ต้องฉีดกันเหมือนกันทั่วไปเนี่ยก็ต้องใช้พอติดฝักแล้วเราจะไม่ฉีดยาหนอนแล้วเราจะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วเราก็ให้ปุ๋ยทำธรรมชาติคนบริโภคปลอดภัยแน่นอนเพราะเราก็ต้องกินเองอะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปต้มกินเองอยู่แล้วก่อนที่เราจะขายเขาเราต้องกินเองอยู่แล้ว บางพันธุ์น่ะก็คือพอเปลือกเขียวๆเราต้องรีบเก็บเพราะว่าถ้าไว้แก่ไปเขาก็จะแข็งต้มไปแล้วไม่อร่อยแต่ว่าเหนียวหวานทับทิมที่เราทดลองปลูกเปลือกเขาอมเหลืองแล้วแต่ว่าเขาก็ยังอร่อยอยู่ยังเหนียวยังนุ่มอยู่รสชาติยังคงที่พันธุ์อื่นอ่ะก็แค่เขียวๆเราต้องรีบเก็บแล้วพอออกสีหน่อยแล้วก็แข็งแล้วต้มไม่อร่อยแล้วแต่พันธุ์นี้เปลือกเหลืองก็ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเนี่ย เนี่ยเราปล่อย อันนี้คือเราปล่อยแห้งเลยนะเนี่ยฝักเหลืองเหลืองประมาณเนี้ย แต่ว่าไปต้มแล้วไม่แข็ง ก็ยังเหนียวนุ่มอยู่ โดยทั่วไปถ้าพอปล่อยขนาดนี้แล้วกินไม่ได้แล้วเนี่ย แห้งเกินแข็งแต่อันนี้ไม่ไม่อันนี้นี่เปลือกแห้งขนาดนี้แต่ว่าต้มแต่ต้องเคี่ยวหน่อยนึง อร่อยยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงดูฝักเขาฝักเขาได้ใหญ่ เนี่ยดู ฝัก <laughs> ฝักใหญ่มาก แล้วก็สีอยากดูสีไหมอ่ะเอาทำสีให้ดู นี่ สีข้างในเขาอันนี้เปลือกเริ่ม ที่จะแก่คือแก่แล้วอันนี้คือแก่มาก แต่ดูสีข้างในเขาเลย เคี่ยวหน่อยอร่อยรับรองอร่อยเพราะลองชิมแล้ว ความหวานก็ยังอยู่เหมือนเดิมฝักหนึ่งอันนี้น่าจะได้ประมาณเนี่ยหกขีดเจ็ดขีดได้นะถ้าฝักเดียวถ้าเราทำสมบูรณ์นี่คือสองต้น เนี่ยสองต้นนี่เราได้โลได้โลหนึ่ง รู้สึกประทับใจทั้งต้นลำต้นทั้งรากทั้งฝักแล้วก็รสชาติทั้งสีเขามีพร้อมหมดเลยแค่ออกมาขึ้นมาเป็นต้นก็มีเจ้าของแล้วพอเห็นฝักก็คนก็จองหมดแล้วพ่อค้าจองไปหมดแล้วรายได้ดีนะถ้าเป็นฤดูนี้ราคาไม่ตกหน้าสวนสิบบาทเลยแต่ถ้าราคาท้องตลาดที่ตายทั่วไปเขาก็อยู่ในประมาณหกบาทเจ็ดบาทอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คือเราได้ราคาสิบบาทก็ผลผลิตที่ออกมามันก็ได้ราคาสูงอยู่ก็ได้ผลผลิตที่ดีอยู่ข้อดีตรงที่ว่าตะเคียนตะเคียนเลื่อนอ่ะเป็นโซนของข้าวโพดที่ทำออกมาแล้วอ่ะเป็นที่ยอมรับของแม่ค้าไม่ว่าเจ้าไหนทำออกมาผลผลิตอ่ะคือของเขาอ่ะสมบูรณ์แบบทุกเจ้าแม่ค้ามาไม่ผิดหวังอ่ะมีพ่อค้ามาคนกลางมารับเลยเขาจะไปส่งตามปิ้งตามต้มตามอะไรของเขานี่นะกระจายออกไปแล้วส่วนหนึ่งพ่อค้าที่มาซื้อเขาก็ไปต้มขายของเขาเองเขาก็เลยรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงไงเขาก็ไปบอกต่อแม่ค้าอีกทีนึง ข้าวโพดทุกพันธุ์ไม่เหมาะสมในฤดูฝนเพราะว่ามันจะมีเชื้อราเป็นโรคใบลายแล้วก็โรคราน้ำค้างอะไรประมาณนี้มันก็จะชื้นมันอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคถ้าพื้นดินเราไม่สะอาดพื้นดินเราแฉะเกินไปมันก็ส่งผลได้ไม่เหมาะกับหน้าฝนข้าวโพดทำได้แต่ถ้าเป็นที่สูงๆนะแต่ถ้าเป็นที่ลุ่มๆไม่แนะนำถ้าเป็นที่สูงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าฝนตกแล้วน้ำมันจะไหลมันก็จะไม่ขัง มันก็ได้ผลผลิตมันก็ได้อยู่ถ้าถามโดยรวมมันก็ปลูกได้ทุกฤดูนั่นแหละถ้าพื้นที่เราอำนวยปลูกได้ทุกที่ถ้าแหล่งน้ำเขาดีแล้วเขามีน้ำอ่ะสามารถที่จะปลูกได้ทั้งประเทศเลยแล้วมันใช้เนื้อที่ไม่เยอะถ้าเราปลูกขายท้องตลาดหรือเราปลูกขายเองเนื้อที่สักไร่นึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะดูแลได้ต้นทุนก็ไม่สูงไม่จำเป็นต้องปลูกสิบไร่ยี่สิบไร่อะไรอย่างเงี้ยเราปลูกแค่ไร่เดียวก็ได้ถ้าเราหยอดสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณไม่ไม่เกินสองโลระยะห่างของข้าวโพดที่ที่หยอดอยู่นี่ก็คือก็ยี่สิบห้าเซนทั่วไปนั่นแหละลูกหลุมระยะห่างลูกหลุมยี่สิบห้าเซนแล้วก็ระยะร่องก็ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบห้าเราก็หยอดสองเม็ดถ้าเราใช้มือนะเราก็จะใช้สองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดหยอดสองเม็ดเราก็หยอดแต่แบบธรรมชาติอ่ะเราก็ดูถ้าต้นไหนเขาด้อยต้นไหนอะไรเราก็ถกทิ้งเอาต้นที่สมบูรณ์ไว้ผลผลิตที่ได้มันก็จะฝักมันก็จะสวยอย่างคนที่มีที่น้อยๆก็ทำได้เราขายเองได้อะเราสามารถเรียกราคาได้อย่างเราปลูกน้อยใช่ไหมล่ะฉันขายโลละสิบบาทนะแกเอาไหมอะไรประมาณเนี้ยถั่วเฉลี่ยแล้วอย่างกระโพดเราทำต่อไร่ต้นทุนไม่ไม่ไม่ได้เยอะหนึ่งไร่เราใช้เมล็ดพันธุ์ไม่เกินสองโลสองโลก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทปุ๋ยก็เราปล่อยไปในน้ำหยดมันก็ไม่แพงแต่ผลผลิตที่เราได้อะไร่หนึ่งมันก็น่าจะได้อยู่ประมาณไม่ต่ำสองตันเนาะอย่างถั่วเฉลี่ยเลยไร่หนึ่งอะอย่างไม่ได้แล้วประมาณ หมื่นห้าพัน อะถ้าไร่หนึ่งได้ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่เราลงทุนไปประมาณ ห้าพัน อะโอเคเราลงทุนประมาณปุ๋ยยาอะไรเงี้ยประมาณ ห้าพัน เราก็ยังได้กำไรอยู่อันนี้คือราคาสิบบาทนะ ฝากถึงเกษตรกรชาวไร่เหมือนกันถ้าเกิดแล้วเราอยากปลูกข้าวโพดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูเนาะเราไม่ต้องใช้เนื้อที่เยอะใช้เนื้อที่น้อยๆก็ได้แล้วตลาดอ่ะเดี๋ยวนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวอ่ะเป็นที่ยอมรับเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ๆมาเยอะรสชาติที่เขาทำออกมารสชาติดีแล้วหวานอร่อยลองเปลี่ยนดูก็ได้ลองเราเคยทำอะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนลองเปลี่ยนมาทำข้าวโพดดูก็ได้